Test Pocket Wi-Fi ของคุณอิสระนะคะ ของลูกค้ามีแจ้งปัญหามา 2 อย่าง คือเรื่องไม่ขึ้นสัญญาณตัวนี้นะคะ ถ้าจะให้มันขึ้นสัญญาณคือเราต้องเซต Wi-Fi ก่อน ซึ่งเป็นการเซต IP Wi-Fi นะคะ เซตผ่านคอมหรือมือถือก็ได้ อีกอย่างหนึ่งปัญหาของการรีเซ็ตตัวเครื่องที่วน Welcome Welcome อันนั้นคือเป็นเพราะว่าซิมที่ใส่มันแตกอะค่ะพอใส่เข้าไปในช่องแล้วมันแตกเครื่องมันอ่านค่าไม่ได้ มันก็เลยรีเซ็ตเรื่อยๆเนาะ มันจะเป็นการเหมือนรีเซ็ตหาสัญญาณนะคะ อันนี้นะคะคือเป็นการจะเข้าเซต IP ทำในมือถือก็ได้นะ แต่อันนี้ทำในคอมเพราะว่าจะได้เห็นชัดๆนิดนึง เราต้องรอให้มันเซตขึ้นก่อนเนาะ ไม่อย่างนั้นมันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่ได้เซต IP เสร็จแล้วก็เข้า 192.168.0.1 เลข IP ของเครื่องนะคะ เข้ามาปุ๊บมันจะเข้ามาหน้านี้เราใส่ ADMIN เหมือนข้างบนเลย เดี๋ยว รีเซ็ต อันนี้นะคะเข้า Setting แล้วก็เข้า Wi-Fi Setting เข้า Network ขอโทษที แล้วก็มา APN นะคะ เลือก Manual ปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้ปุ๊บให้เราดู อันนี้คือค่า default ของตัวเครื่องมันจะมีมาแค่ China Mobile สิ่งที่เราต้องแก้นะคะ ก็จะมีกดตรง add new add new ปุ๊บตรงเนี้ยเราจะกดพิมพ์ได้ละ แล้วก็พิมพ์เครือข่ายก็ได้เอาง่ายๆ สมมุติว่าตอนนี้ที่อาใช้ test อยู่คือ AIS ใช่ไหมคะ แล้วก็พิมพ์ AIS APN ตรงนี้เราก็พิมพ์อินเทอร์เน็ต แค่นี้นะคะ แล้วก็กด apply ตรงนี้ รอเครื่องรันแป๊บหนึ่ง มันก็จะขึ้น successful ตรงนี้แหละ เราก็กด manual อีกทีหนึ่ง แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น AIS แล้วก็ set as default ปุ๊บ successful เรียบร้อย ทีนี้ก็กด refresh สักทีหนึ่งก็ได้ เพื่อความรวดเร็ว เห็นไหม ขึ้นแล้วสัญญาณขึ้นแล้ว ตอนนี้นะคะ คือเครื่องใช้งานได้ละ เราเซตเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็รอสัญญาณแป๊บหนึ่ง กลับไปหน้า home นี่นะคะ Wi-Fi มาแล้ว แล้วก็กด YouTube ก็ได้ง่ายดี ปึ๊บ นี่นะคะ ซิมที่แอดใช้ test จะเป็นซิม 10 เมกะบิตของ AIS นะคะ
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกทุกท่าน
เข้าใช้งานได้แล้ว ทีนี้ไม่แน่ใจว่าของลูกค้า
เกมของเรานั้นให้คุณ
ที่ใช้จะเป็นซิมเครือข่ายไหนเนาะ ก็วิธีการก็คือเหมือนกันเลย เข้า Setting เข้า Network เข้า APN แล้วก็กด Add New เพื่อที่จะใส่ Wi-Fi ใหม่เข้าไป สิ่งที่เราต้องใส่ก็แค่ Profile Name Profile Name นี่เราจะใส่เป็นชื่อของลูกค้าเลยก็ได้ แล้วก็ใส่ APN ตรงนี้ต้องเป็นคำว่าอินเทอร์เน็ต แล้วก็กด Apply แล้วก็พอกดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก็แค่มากดลูกศรตรงนี้เนาะ แล้วก็เลือกไปที่เครือข่ายที่เราต้องใช้งาน แล้วก็กด Set as default สังเกตง่ายๆ คือถ้าตรงนี้มันขึ้นเป็นรูปลูกศรขึ้นลงสีเขียวอะคืออินเทอร์เน็ตเข้าแล้ว และทีนี้ที่เราต้องทำอย่างก็คือรอสัญญาณมันจูน ซึ่งมันอาจจะช้านิดนึง อย่างเมื่อกี้ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีนะคะ อันนี้คือเครื่องใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค